จองจีอู พี่สาวของเจโฮปวง BTS ได้เซ็นสัญญาเข้าร่วมเป็นสมาชิกใหม่ของ Cube Entertainment เป็นที่เรียบร้อย สวัสดีทุกคนค่ะสำหรับพี่สาวของเจโฮปที่มีชื่อว่า จองจีอู เธอยังได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านแฟชั่น ที่มีผู้ติดตามเธอในหลากหลายช่องทาง และยังเป็น ซี อี โอ ร่วมกับแบรนด์มีจีวูและ Fundamental จองจีอูเป็นพี่สาวของเจโฮป เธอได้เซ็นสัญญาเข้าร่วมเป็นสมาชิกใหม่ของ Cube Entertainment เป็นที่เรียบร้อย ในช่วงเที่ยงในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมก็คือวันนี้สื่อเกาหลีใต้ได้รายงานว่า จองจีอูได้เซ็นสัญญาเข้าร่วมเป็นสมาชิกใหม่ของ Cube Entertainment Cube Entertainment ได้ออกแถลงการณ์ถึงการเซ็นสัญญากับจองจีอูว่า สวัสดีนี่คือ Cube Entertainment เราอยากจะแจ้งให้กับทุกคนได้ทราบว่า อินฟลูเอนเซอร์จองจีอูได้เซ็นสัญญาเข้าร่วมกับ Cube Entertainment เป็นที่เรียบร้อย โดยเธอเป็น ซี อี โอ บริษัทแฟชั่น เอ เจ Look ช้อปปิ้งมอลล์ออนไลน์ มีจีวู เสื้อผ้าแฟชั่น และแว่นตา Fundamental ที่ทำงานในฐานะอินฟลูเอนเซอร์และยูทูบเบอร์ พร้อมกับระบุว่า เธอจะเข้ามาทำหน้าที่ในบทบาทของศิลปิน และผู้อำนวยการด้านแฟชั่นของศิลปินในค่าย เราขอให้ทุกคนมอบความรัก และความสนใจต่อความท้าทายใหม่ในอนาคตของจองจีอู กับ Cube Entertainment ความเป็นจริงที่พวกเราได้ทำการเซ็นสัญญาฉบับ Exclusive กับจองจีอู ดังนั้นโปรดให้ความสนใจกับความพยายามของจองจีอู ร่วมกับ Cube Entertainment ในอนาคตด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้นะคะ เธอเคยปรากฏตัวในรายการวาไรตี้ออนไลน์ร่วมกับอูกี หนึ่งในสมาชิกวง G-Idle นะคะ ค่ายต้นสังกัด Cube Entertainment ในฐานะบุคคลที่ให้ความช่วยเหลือนะคะ เธอยังให้คำแนะนำเกี่ยวกับการทำธุรกิจร้านค้าแฟชั่นออนไลน์ให้กับอูกี G-Idle อีกด้วย ทางนี้ยอดการติดตามบนอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอนะคะ ก็พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ เจ็ดจุดห้า ล้านการติดตามกันไปแล้ว เรามารอดูผลงานใหม่ในอนาคตของเธอกันค่ะ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ